สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการชาโตอินทาวน์รัชดา 20 ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนทำเลทองรัชดาสุทธิสารนั่นเองค่ะสำหรับโครงการที่นี่นะคะจะอยู่ใกล้กับ MRT สถานีสุทธิสารค่ะ เพียงแค่ 230 เมตรเท่านั้น และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลพระราม 9 อีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องที่พาไปชมกันวันนี้นะคะ จะเป็นอาคารห้องชุดค่ะ ใครที่สนใจอยากจะได้ทำเลดีๆ แบบนี้ไว้เพื่ออยู่อาศัยต้องชม EP นี้เลยค่ะสำหรับห้องนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันค่ะ และห้องที่เราพามาชมกันนี้นะคะ ห้องนี้ค่ะจะอยู่ที่ชั้น 6 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 31.94 ตารางเมตรค่ะ จะมี 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องที่นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นห้องเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากจะออกแบบตกแต่งห้องนะคะ สามารถออกแบบตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละโซนกันเลยค่ะ เดินเข้ามาในตัวห้องนะคะ เราจะเจอกับห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกก่อนเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะถือว่าค่อนข้างกว้างเลย สามารถวาง sofa bed หรือว่าจะวางเป็นโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่เอาไว้รับรองแขกก็ได้ค่ะ เอาไว้ให้เพื่อนๆมานั่งปาร์ตี้ที่บ้านได้เลยค่ะ อีกหนึ่งมุมนะคะ เราก็สามารถนะคะวางเป็นชั้นวางทีวี หรือว่าใครที่มีของสะสมของตกแต่งบ้านค่ะ ก็สามารถทำเป็นชั้นวางนะคะ เอาไว้โชว์ของก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพื้นที่ครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับพื้นที่ห้องครัวนี้นะคะ เขาจะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนเลย เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ครัวที่นี่สามารถทำอาหารได้จริงนะคะ แล้วก็ปิดประตูตรงนี้กลิ่นไม่ระบายออกไปด้านนอกแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเลยที่ติดกันค่ะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของระเบียงห้อง ที่นี่นะคะ เวลาคุณทำอาหารเปิดระเบียงห้องค่ะ ให้อากาศถ่ายเทได้ แล้วก็ตรงระเบียงห้องสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมชาโตอินทาวน์ at รัชดา 20 โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลลาดพร้าว ขับตรงไปบนถนนลาดพร้าวประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษกขับตรงไปอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรัชดาภิเษก20 ขับตรงต่อไปอีก 50 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปตามทางเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
และที่นี่ค่ะกับโครงการชาโตอินทาวน์รัชดา 20 นะคะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมในย่านของรัชดาสุทธิสารนะคะ ก็ลองมาชมที่นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่าน สามารถเข้ามาชมสถานที่จริงได้ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้เลย 2 ช่องทางด้วยกัน จะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ